เศรษฐีและนักธุรกิจแห่เข้าร่วมประมูลรถหรูกันอย่างคึกคัก ขณะที่กรมศุลกากรคาดนำรายได้ส่งรัฐ 300 ล้านบาท บรรยากาศงานขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางโดยวิธีประมูลด้วยวาจาเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยมีเศรษฐี นักธุรกิจ ผู้ประกอบกิจการรถยนต์มือสอง และประชาชนทั่วไป สนใจเข้าร่วมในการประมูลรถยนต์ครั้งนี้จำนวนมาก และรถยนต์หรูยี่ห้อต่างๆ เข้ามาประมูล 232 คัน นายสมชัย สัจพงศ์ อธิบดีกรมศุลกากรเชื่อว่า การประมูลครั้งนี้จะสามารถประมูลขายรถยนต์ของกลาง เพื่อนำเงินส่งเข้ารัฐได้ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท พร้อมทั้งยืนยันว่าการประมูลดำเนินการด้วยความโปร่งใส ไม่มีการถอดส่วนประกอบออกอย่างเด็ดขาด และมั่นใจได้เลยว่ารถยนต์ที่นำมาประมูลทุกคันสตาร์ทได้ อย่างไรก็ตามกรมศุลกากรยังพบว่า ปีนี้ประชาชนและกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการซื้อรถยนต์หรูในราคาถูกกว่าท้องตลาดเป็นจำนวนมาก ทำให้ราคารถยนต์แต่ละคันแข่งขันและปรับขึ้นจนสามารถขายได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยปีที่ผ่านมาได้จัดการประมูลรถยนต์ของกลางไปทั้งสิ้น 2 ครั้ง จับเก็บรายได้เข้ารัฐกว่า 907 ล้านบาท สำหรับรถยนต์ที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าประมูลจำนวนมาก คือยี่ห้อเฟอร์รารี่รุ่นสคูเดเรียสไปเดอร์ที่เปิดประมูลด้วยราคา 6 ล้านบาท และจบที่ราคา 19 ล้านบาท